ตำบลบางเหรียง เป็นตำบลหนึ่งในอำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา มีขนาดพื้นที่ 69.97 ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น 13 หมู่บ้าน 3,007 ครัวเรือน ประชากร 9,333 คน ร้อยละ 98 นับถือศาสนาพุทธ มีลักษณะภูมิประเทศเป็นควนสวนเล ประชาชนประกอบอาชีพทำสวนยางพารา สวนผัก ประมงชายฝั่ง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต เทศบาลตำบลบางเหรียง ภายใต้การนำของนายเวียงจันทริศ นายกเทศมนตรี ได้นำหลักธรรมาภิบาลมาบริหารงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ มุ่งสู่เป้าหมายการเป็นเทศบาลแห่งความสุข ภายใต้วิสัยทัศน์การพัฒนาที่ว่า ประชาชนตำบลบางเหรียงสุขภาพดี มีการศึกษา ก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ ดำรงชีวิตแบบพอเพียงเทศบาลตำบลบางเหรียงให้ความสำคัญต่อสุขภาพของประชาชนเป็นลำดับแรก เพราะการมีสุขภาพดี ย่อมส่งผลต่อการเข้ารับการศึกษา การประกอบอาชีพ และการสร้างรายได้นวัตกรรมเมืองไร้ถัง เป็นนวัตกรรมเชิงนโยบายที่เทศบาลตำบลบางเหรียงนำมาใช้ ในการแก้ไขปัญหาขยะชุมชน และขยะครัวเรือน จากสถานการณ์ปริมาณขยะมูลฝอยในพื้นที่ตำบลบางเหรียง ที่นับวันจะมีปริมาณเพิ่มขึ้น โดยมีอัตราการเกิดขยะ 1.02 กิโลกรัมต่อคนต่อวัน ส่งผลให้พื้นที่ตำบลบางเหรียง มีปริมาณขยะมูลฝอยเกิดขึ้นประมาณ 10 ตันต่อวัน ประชาชนมีความต้องการและเรียกร้องให้เทศบาลดำเนินการเก็บขนและกำจัดขยะ โดยการวางถังขยะในชุมชน เพราะการกำจัดขยะมูลฝอยเป็นหน้าที่ที่เทศบาลต้องทำ แต่เทศบาลตำบลบางเหรียงมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณในการพัฒนา ดังนั้นในปีพุทธศักราช 2557 เทศบาลจึงศึกษาข้อมูลขยะมูลฝอยในชุมชน โดยเลือกพื้นที่ชุมชนหน้าสถานีรถไฟบ้านเกาะใหญ่ ซึ่งเป็นชุมชนที่มีครัวเรือนหนาแน่นที่สุด เป็นกรณีศึกษา โดยการวางถังขยะในชุมชน แล้วนำขยะที่อยู่ในถังมาวิเคราะห์องค์ประกอบขยะมูลฝอย พบว่า ขยะ1ถังประกอบด้วยขยะเปียก60% ขยะรีไซเคิล25% ขยะทั่วไป14.8% และขยะอันตราย0.2% จากการศึกษาข้อมูลดังกล่าวพบว่า ปริมาณขยะที่ต้องกำจัดมีเพียง15% เท่านั้น ประกอบด้วยขยะทั่วไปและขยะอันตราย ส่วนขยะที่เหลืออีก85% สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ โดยขยะเปียกนำไปทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสด และนำไปเลี้ยงสัตว์ ขยะรีไซเคิลนำหลัก 3R มาใช้ในการบริหารจัดการ โดยการใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ จากปริมาณขยะที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลบางเหรียงวันละ 10 ตัน หากเทศบาลดำเนินการเก็บขนและกำจัดขยะ ต้องใช้งบประมาณปีละ 3,216,000 บาท ประกอบด้วยค่าแรง 1,800,000 บาท ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง 360,000 บาท ค่ากำจัดขยะ 1,800,000 บาท และค่าบำรุงรักษารถบรรทุกขยะ 48,000 บาท เมื่อพิจารณาแล้ว การให้บริการเก็บขนและกำจัดขยะมูลฝอย ต้องใช้งบประมาณสูง ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาด้านต่างๆ เพราะงบประมาณจำนวนนี้สามารถนำไปพัฒนาสาธารณูปโภค เช่น การก่อสร้างถนนลาดยาง หรือการจัดบริการสาธารณะอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน จากการศึกษาข้อมูลขยะมูลฝอยชุมชน การวิเคราะห์ข้อมูลค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะมูลฝอย และจากการศึกษาความสามารถในการดูดซับก๊าซพิษของพื้นที่สีเขียวในตำบลบางเหรียง พบว่ามีพื้นที่สีเขียว98.30% สามารถดูดซับก๊าซพิษจากการเผาไหม้ขยะมูลฝอยในครัวเรือน ได้ 24,083,500 กิโลกรัมต่อปี ในขณะที่ปริมาณก๊าซพิษจากการเผาไหม้ขยะในครัวเรือน มีเพียง 16,970.25 กิโลกรัมต่อปี ซึ่งจะเห็นได้ว่าพื้นที่สีเขียวของตำบลบางเหรียง สามารถดูดซับก๊าซพิษที่เกิดขึ้นจากการเผาขยะมูลฝอยครัวเรือนได้ทั้งหมด เทศบาลตำบลบางเหรียงได้คืนข้อมูลจากการศึกษากลับสู่ชุมชนและนำเสนอแนวทางการจัดการขยะมูลฝอยของชุมชนโดยชุมชน ด้วยแนวคิดที่ว่า ขยะเกิดที่ไหนกำจัดที่นั่น จึงได้ประกาศนโยบายเมืองไร้ถัง เมื่อปีพุทธศักราช 2560 ตำบลบางเหรียงเข้าสู่กระบวนการบริหารจัดการขยะแบบเชิงรุกโดยการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่และภาคีเครือข่าย ประกอบด้วย มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงเรียนในเขตพื้นที่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย วัด ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก และสถานประกอบการในการดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการให้ความรู้แก่ชุมชนในการคัดแยกขยะ โครงการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจร โครงการหนูน้อยรักโลก โครงการเสกสรรขยะกลายเป็นสื่อ โครงการพัฒนาชุมชนสีเขียวโดยใช้เทคโนโลยีเป็นฐาน โดยมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และกิจกรรมประกวดสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ ผลจากการดำเนินงานตามนโยบายเมืองไร้ถัง ขยะเปียก ลดรายจ่ายสร้างสุขภาพ โดยการใช้ปุ๋ยหมักแทนปุ๋ยเคมี ประชาชนมีผักปลอดภัยจากสารพิษเพื่อบริโภค ขยะรีไซเคิลสร้างชุมชนรักโลก โดยการคัดแยกขยะตามหลัก 3R มาใช้ในการบริหารจัดการ ใช้น้อย โดยการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดรับถุงพลาสติกจากร้านค้าโดยนำถุงผ้าหรือตะกร้าไปซื้อของ ใช้ซ้ำโดยการนำห่อกระดาษ A4 มาทำเป็นถุงใส่ของ การนำถุงพลาสติกมาใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ โดยการนำขวดน้ำดื่ม ขวดแชมพู ขวดสบู่เหลวมาใช้บรรจุน้ำยาล้างจาน การนำถุงพลาสติกมาทำกระเป๋า การนำถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มมาทำเป็นของใช้ ขยะรีไซเคิลสร้างโอกาส คือการสร้างโอกาสทางการศึกษา โดยการจัดโครงการทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิล เพื่อสมทบทุนด้านการศึกษาแก่โรงเรียนในพื้นที่ ผลจากการทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลในปีงบประมาณ 2562 มียอดเงินจากการขายขยะรีไซเคิลจำนวน 108,239 บาท สามารถลดขยะมูลฝอยที่ต้องกำจัดในพื้นที่ได้จำนวน 31.8 ตัน ขยะทั่วไป พัฒนาคุณภาพชีวิต จากการไม่มีบริการเก็บขนและกำจัดขยะมูลฝอยในพื้นที่ เทศบาลสามารถนำงบประมาณไปใช้ในการพัฒนาสาธารณูปโภคด้านต่างๆ ให้แก่ประชาชนได้มากขึ้น ขยะอันตรายสร้างภาคีเครือข่าย โดยการบูรณาการร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาในการนำขยะอันตรายไปกำจัดให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ ผลจากการถอดบทเรียนพบว่านโยบายเมืองไร้ถังมีความเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ทำให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี ห่างไกลจากโรคติดต่อ ชุมชนมีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ปลอดโรค มีสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศที่ดี มีความมั่นคงทางอาหาร นวัตกรรมเมืองไร้ถังจะประสบความสำเร็จได้ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เริ่มจากการจัดการขยะมูลฝอยในครัวเรือน โดยการคัดแยกขยะตามแนวคิด ขยะเกิดที่ไหนกำจัดที่นั่น ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลดละเลิก เลือกใช้บรรจุภัณฑ์และสร้างจิตสำนึกให้แก่ประชาชน โดยเริ่มตั้งแต่วัยเด็ก ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน ปัญหาขยะริมทางที่เกิดจากบุคคลภายนอก หรือผู้สัญจรไปมา และปัญหาขยะริมทะเลที่พัดเข้าสู่ฝั่ง เป็นปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ การจัดการความรู้ที่เกิดจากนวัตกรรมเมืองไร้ถัง ตามที่เทศบาลตำบลบางเหรียงได้ดำเนินกิจกรรมตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 สามารถนำความรู้ในการจัดการขยะไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์กับประชาชน และองค์กรต่างๆ มากมาย เช่น โครงการตลาดนัดขยะรีไซเคิล ร้านอาหารปลอดโฟม ตลาดนัดปลอดโฟม รถเข็นปลอดโฟม เทศบาลมีแนวทางในการพัฒนาปรับปรุงนวัตกรรม พัฒนาจากเมืองไร้ถังให้เป็นเมืองไร้ขยะ โดยเฉพาะขยะพลาสติกที่กำลังเป็นปัญหาสำคัญระดับประเทศ ด้วยการปฏิเสธถุงพลาสติก ใช้ภาชนะอื่นทดแทน ผลลัพธ์จากการเป็นเมืองไร้ถัง ส่งผลให้เทศบาลตำบลบางเหรียง ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประเทศ ประเภทเทศบาลขนาดกลาง การประกวดเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนประจำปี 2559 โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ระดับ A 3 ปีซ้อน โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ รางวัลองค์กรปลอดภาชนะโฟมบรรจุอาหาร 100% ระดับทอง ประจำปี 2561 โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลา รางวัลองค์กรที่มีการจัดทำข้อมูลคาร์บอนฟุตปรินท์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปี 2561 โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผ่านเกณฑ์ประเมินความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ประจำปี 2562 โดยจังหวัดสงขลา รางวัลองค์กรจัดการสิ่งแวดล้อมในโครงการมือถือเก่าไปชีวิตใหม่มา ประจำปี 2561 โดยกระทรวงมหาดไทย รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประเทศ ประเภทเทศบาลตำบล การประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับประเทศ ประจำปี 2562 โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และมีผลการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น LPA ประจำปี 2562 คิดเป็นร้อยละ 90.10 นโยบายเมืองไร้ถังกำหนดขึ้นเพื่อให้ประชาชนมีสิ่งแวดล้อมที่ดี สุขภาพดี ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือ ประโยชน์สุขของประชาชน